สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนตุลาละนะครับปิดเทอม เล็ก นะ เดี๋ยวจะกลับไป เยี่ยม เจอูมที่ ชัยภูมิหน่อย กลับบ้านระยะทาง 490 กว่ากิโลจากสมุทรสาครถึงชัยภูมิ นะครับ เราจะเติมน้ำมัน 500 บาท ดูซิมันจะไปถึงไหม 500 บาท ตอนนี้ก็ระยะเวลาสักประมาณ 7:30 นะครับนะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปชัยภูมิเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันนะครับ ดูซิว่า500 บาทที่เราเติมเนี่ยมันจะไปถึงชัยภูมิไหมหรือว่าเราจะต้องเติมเพิ่มอีกนะเพื่อเซฟงบประมาณนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูครับไปครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ปั๊มน้ำมันละ เราดูน้ำมันนี่ตอนนี้น้ำมันที่อยู่ในถังนะ มีประมาณนี้ เห็นไหม ประมาณ3ขีด นะประมาณ3ขีด เพราะว่าเราเติมมาก่อนหน้านี้แหละก็คือประมาณ300 บาทนะครับนะถ้าเติมอีก500ก็จะขึ้นมาประมาณอีก5ขีด500 บาทครับ
เก้าอะไร
95
95
เงินสดครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
นี่น้ำมันที่ได้ก็ ครึ่งถังนิดๆนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปเลยครับ ทางเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็จะมี สร้อยคอบายจานเปิ่นนะฮะ <laughs> สร้อยคอบายจานเปิ่นนะ อาจารย์มงคลนะฮะ จอมเวชสาครนะครับ ตอนนี้เราอยู่วังน้อยนะครับ น้ำมันตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยที่จะ ลดลงเท่าไหร่นะครับ ให้ดู นี่นะครับ ก็ลดน่าจะลดนิดนึงนะครับ ดาวิ่งก็อยู่ที่80 100นะครับ ไปต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สระบุรีครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูเกณฑ์น้ำมันว่าตอนนี้เกณฑ์น้ำมันของเราเนี่ย มัน หายไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ก็จะหายไปขีดนึงอ่ะ นะครับนี่ขีดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ วัด เชิงเขานะครับ นี่ ตอนนี้เราถึงสระบุรีครับ วัดเชิงเขาครับนี่ฮะ
Start recording emergency video.
เป็นวัดที่สวยงามมากๆนะครับ มาถึงเกือบครึ่งทางแล้วนะน้ำมันหมด แค่ขีดเดียวนะครับจากสมุทรสาครมาถึงสระบุรีนะครับ ครับไปกันต่อครับ ตอนนี้เราถึงลำนารายแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็อยู่ที่4 ขีด เกินครึ่งถังมาแล้ว นะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็น่าจะประมาณสักตอนนี้ก็หมดไปประมาณสัก250 บาทละครึ่งๆนะครับ เพราะว่าเติมไป500เมื่อเช้านะครับ นะก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เพราะเราขับรถก็100ก็มี120 110บ้าง นะครับ ชัยภูมินะครับ ไปชัยภูมินะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะสถานีต่อไปก็จะเป็น เทพสถิตนะครับ49 กิโลเราก็จะถึงเทพสถิต
อันนี้คือที่ไหน
อันนี้ คือลำนารายณ์ ตรงนี้คือลำนารายณ์ ที่ใส่แว่นนี่คือหลับ หรือยังไงไม่ได้อ่านป้าย
ภายใต้แว่นเลแบน
ภายใต้แว่นเลแวนสีดำ มีตลาด แต่ยังไม่ตั้ง
Start recording emergency.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ ปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปเทพสถิตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลำนาราย นะน้ำมันตอนนี้นะครับ เราเลยอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ย ครับ น้ำมันที่ใช้นะครับ เราก็ใช้ 95 นะ เดี๋ยวเราไปดูว่า 500 บาทเราจะเหลือน้ำมันถึงบ้านกี่ขีด เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ ตอนนี้ แวะปั๊มนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำกันไป ปั๊มสุดท้าย นะครับ ก่อนที่จะขึ้นภูเขา แล้วก็ก่อนที่จะถึงอำเภอเทพสถิตนะครับ จุดหมายปลายทางของเราคือครอบครัวครับ แล้วก็คนที่ เราคิดถึงอยู่ที่บ้านนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูภูเขา จะถ่ายให้ดูภูเขาด้วย ใครที่มาเส้นนี้นะครับ เส้น ชัยภูมินะครับลำนาลายเส้นเนี้ย ก็จะมีข้างทางเนี่ยเขาก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ วัตถุดิบเอาไปปรุงอาหารนะ แล้วก็ พวกหน่อไม้ดองใช่ไหมหน่อไม้ดองพวกผักพวกอะไรต่างๆเนี่ยที่มาจาก สวนของชาวบ้านแถวๆนี้นะครับ
เขาเรียกว่าอาหารป่า
อาหารป่าอ๋อ ก็จะมีอาหารป่า ก็ไม่ป่ามากนะ
เอ้า หน่อไม้ในป่าไหม
หน่อไม้เนาะหน่อไม้ในป่าไหม
อ่า ก็ป่าเห็ดอยู่ในป่าไหม
อาหารป่า โอเค เห็ดฟาร์มก็มีนะ
เห็ดฟางอะไรเขามันไม่ใช่เห็ดฟาง
ไม่ใช่เห็ดฟาร์มเห็ดอยู่ในฟาร์มอ่ะ
ไม่มี อันนี้เขาไปเอาเห็ดโคน
อ๋อ
มันเลี้ยงไม่ได้อันนี้นะมันต้องไปเก็บตามป่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature ของชัยภูมิก็คือหม่ำ นี่ ร้านขายหม่ำเห็นไหม
ร้านนี้
นี่
เอ้ยร้านที่เราจอดเราไม่ใช่
ใช่ ร้านขายหม่ำพวกนี้นะครับก็จะ มีขายอยู่ตามริมทาง นะ ทุกเส้นอ่ะของชัยภูมิอ่ะถนนทุกเส้นอ่ะ นะก็จะมีร้านหม่ำนะครับนะ ที่อยู่ข้างๆทางเนี่ยนะครับนะเขาก็จะเหมือนว่าไปรับมาจากแหล่งที่เขาผลิตเยอะๆนะครับแล้วก็เอามาตากเอามาห้อยขายเอามาทอดขายนะครับนะคืออาจจะมาจากที่เดียวกันหรือมาจากหลายๆเจ้าที่อยู่ใน ตัวเมืองชัยภูมิ จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ที่ชัยภูมิอย่างเดียวนะเขาจะมีขอนแก่นโคราชอะไรเงี้ย นะเขาก็จะมีหม่ำพวกนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นหม่ำเนื้อหม่ำวัว นะครับ เขาก็จะมีขายนะครับ
นี่ขึ้นภูเขาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นภูเขาแล้วให้ดูบรรยากาศนะครับ เปิดกระจกด้วยปึ๊บ ดู 1 2
อุ้ยทำไมมันเหม็นแรง
เส้นที่ ขึ้นเขา
200 300
ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอเทพสถิตแล้วครับ
จะไปซื้อ
เราอยู่ที่โลตัสนะครับนี่ฮะ
โฟมล้างหน้าเล็กๆกัน
เดี๋ยวเราจะเข้าโลตัสไปซื้อของใช้ส่วนตัวก่อนนะครับแล้วก็ขับรถอาจจะต้องแวะไปดู
แปรงสีฟัน มีแปรงสีฟันหรือยัง
วิว ในที่มันมี
เดี๋ยวมาปะ
เอามา เดี๋ยวอาจจะต้องพาแวะไปดูไปชมวิวดูบรรยากาศนะครับกังหันลมนะกังหันลมยักษ์นะครับ
ไม่เอาหรอ
นะตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะ เราจะไปดูกังหันลมยักษ์กันนะครับ นะเดี๋ยวพาแวะไปดูเป็นจุดเช็คอินของอำเภอเทพสถิตเลยนะครับไปครับ เดี๋ยวเราจะพาไป แวะนะครับ จุดชมวิวนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะข้ามทางรถไฟไปเนี่ยตรงนี้ ครับ ข้ามทางรถไฟ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ร้านหม่ำหาย
หายหมดเลย แล้วเราก็จะเลี้ยว ปึ๊บ ซ้ายขึ้นไป เห็นกังหันลมไหม นี่นะครับ ใช่ไหม
น่าจะ
นี่ไหมเลี้ยวขวา ครับ ครับ ไปลงไปตรงนี้หน่อย ครับ วันนี้เป็นจุดชมวิวนะฮะ ไหม เป็นจุดชมวิวนะพระอาทิตย์ก็จะ ตกฝั่งนี้นะ ตอนขึ้นตอนเช้าก็จะขึ้นฝั่งนี้นะครับ ถ้ามาตอนเช้าได้ก็ดีครับตอนเย็นได้ก็ดีตอนนี้ก็ประมาณสัก <laughs> บ่ายสอง <laughs> บ่ายสองครึ่งมาเร็วเกินไปนะครับ
ดูครับ ฝั่งเลย มีเกือบทุกฝั่งอ่ะดูดิ โอ้ ใหญ่มาก ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า
นี่นะครับ จุดชมวิวนะครับนะ โอเค นี่นะจุดชมวิว นะครับ มาได้ก็มาครับช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก ช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกก็สวยเหมือนกันนะครับนะตอนนี้ บ่าย 2แล้วมันยังไม่ตกนะครับเดี๋ยวรีบไปก่อนกลับบ้านนะครับ ไปครับ ใครที่แวะมาเทพสถิตนะครับก็ ผ่านมาทางนี้ก็มาได้นะครับ สวยงามจริง ไป ครับตอนนี้เราถึง ตำบลนายังกักแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ เลี้ยวเข้าไปทางซับใหญ่นะครับ นะเพื่อที่จะ เข้าไป ที่บ้านนะครับ น้ำมันตอนนี้เหลือ2 ขีด <laughs> ถึงแหละ กี่กิโลนะครับ ก็น่าจะถึง นะ โอเคครับไปครับต่อครับ
ใช่ค่ะ ออน สาวต้มข่าชนิดอาเค็มหมูชี
ตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วนะนี่ครับบ้านผมเข้าไปในซอยนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปเซอร์ไพรส์เจอูมกันแต่ตอนนี้ประเด็นคือ น้ำมันที่ผมเติมมา500นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเหลือเท่าไหร่จากระยะทาง490กว่ากิโลมาถึงบ้านนะครับจาก สมุทรสาครถึง ชัยภูมิก็คือตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวนะครับจังหวัดชัยภูมิมาดูครับว่าน้ำมันเหลืออยู่กี่ขีด นี่ครับ เหลือแค่นี้ เหลือ2ขีดเท่านั้นเองนะครับนะ ผลก็ปรากฏว่า500ไม่พอ งบประมาณในการกลับบ้านเติมน้ำมันในครั้งนี้ถ้าใช้งบประมาณจริงๆอ่ะ ถ้ามานะผมว่า700พอถึงบ้านเลย นะเพราะว่าก่อนที่ผมจะเติม500ผมก็เติมไป300นะครับเติมมาก่อนหน้านี้ละ300นะ บวกกันก็เป็น800นะครับ นะ จากนั้นก็ขับมาก็เหลือประมาณสัก2ขีดก็คิดว่า กว่าจะมาถึงบ้านเนี่ยก็ใช้เงินในการเติมน้ำมันก็สัก700ก็น่าจะถึงบ้านนะครับ490โลกับรถ Swift นะครับ นะตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะให้ดูทางเข้าบ้านนะครับ นี่ฮะ ไป
เขาปลูกมันแล้วนี่หว่า
ใช่ไหม
นี่มาดู
จริงๆถ่ายแยกเขาบ้านแล้วนะ
มา นี่ อันนี้คือลานมัน
ฮัลโหล mommy ฮัลโหล mommy daddy ฮัลโหล daddy mommy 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 daddy daddy ฮัลโหล Why? <laughs> How are you today? ถึงแล้วครับ ไป ขึ้นบ้านกัน ไป เคยมาเก็บของ
เห็นน้ำกันเบิดสิพ่อบอกแม่ว่าไอ้สิมา
Mommy
โทรหาเรา
Mommy Mommy
เอ้ยอีหนังงามแม่
Mommy Mommy
โอ้ยตัวบักเอฟ พูดอะ
Daddy
แม่ ขี้ตัว นาขี้ตัว สวัสดีค่ะ
ใส่ขี้ตัวขนาดเลย
ไหวยังล่ะ ไหว หนึ่งซาอุเครื่องในเป็ดไปให้กินนะ
นี่ครับ โอเค นี่ครับที่บ้านถึงบ้านแล้วครับ บ้านครูแจ็ค นี่บ้านครูแจ็คครับ อาณาจักรครูแจ็คครับ ดู ถึงแล้วครับ เจอกัน EP หน้าครับ
จากโมงลูกล่ะ